ของสรสด้วยนะครับ กลับมาติดตามสถานการณ์ด้านข่าวสารเป็นประจำเหมือนเช่นทุกวันกับเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับในวันที่อากาศเริ่มเย็นลงอีกครั้งหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันนะครับเพราะว่าผู้คนก็ติดตามสนใจอยู่กับปฏิบัติการชัตดาวน์กรุงเทพหรือว่าการปิดกรุงเทพซึ่งจะเกิดขึ้นตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปตามการประกาศของคุณสุเทพ เทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสนะครับการชัตดาวน์กรุงเทพซึ่งเจ็ดจุดนะครับขณะนี้ก็มีการประกาศมาตรการรับมือกันค่อนข้างจะเข้มข้นในแง่ของการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนถึงแม้ว่าคุณสุเทพจะระบุบนเวทีปราศัยเมื่อคืนที่ผ่านมาว่าปฏิบัติการชัตดาวน์กรุงเทพจะทำให้ประชาชนนั้นได้รับผลกระทบน้อยที่สุด จุดมุ่งหมายต้องการที่จะให้อำนาจรัฐนั้นล้มเหลวนะครับก็คือรัฐบาลไม่สามารถที่จะบริหารประเทศต่อไปเพราะฉะนั้นต้องการให้ข้าราชการนั้นหยุดงานไม่ต้องมาทำงาน เช้าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรนั้นคุณสุเทพบอกนะครับว่า จะมีการประกาศรายละเอียดในคืนวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการชัตดาวน์กรุงเทพอยู่ในความสนใจมากที่สุดนะครับว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นอย่างไร ถึงแม้ว่าอย่างที่เราบอกไปเมื่อวานนี้นะครับว่าเลขาธิการสหประชาชาติบันคีมูล จะลงมาเป็นคนกลางในการพยายามพูดคุยระหว่างคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี และอดีตผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับทางพรรคประชาธิปัตย์โฆษกประชาธิปัตย์ระบุนะครับคุณภาสิทธิ์ว่า
ครับ
บันคีมูลนั้นโทรศัพท์มาหาคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเมื่อสองวันก่อน
อืม
แล้วก็ได้พูดคุยกันนะครับ โดยคุณอภิสิทธิ์ก็บอกกับบันคีมูลนะครับว่าทางออกจากวิกฤตการณ์นี้ก็คือเสนอให้รัฐบาลนั้นเลื่อนเลื่อนการเลือกตั้งออกไป เลื่อนการเลือกตั้งนะครับ โฆษกประชาธิปัตย์ระบุนะครับว่าคุณอภิสิทธิ์บอกกับเลขาธิการสหประชาชาติว่าการชุมนุมในขณะนี้เกิดขึ้นนั้นเนื่องมาจากความไม่พอใจกรณีกฎหมายนิรโทษกรรมนะครับ จนกระทั่งนำมาซึ่งเหตุการณ์อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน คุณอภิสิทธิ์บอกกับบันคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติว่าการชุมนุมของผู้ชุมนุมนั้นเป็นไปโดยสงบ สันติเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นบอกกับบันคีมูลว่าเสนอนายกรัฐมนตรีให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไป ยังไม่มีทางฝากฝั่งของนายกรัฐมนตรีนะครับว่าได้พูดคุยอะไรกับเลขาธิการสหประชาชาติบันคีมูล เดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามความคืบหน้าทั้งหมดนี้ล่าสุดนะครับ เอาละแต่เราจะมาเริ่มต้นนะครับเมื่อวานนี้ช่วงกลางรายการก็มีข่าวเข้ามาน่าตกใจนะครับว่าตอนเช้ามืดได้เกิดเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่ง กับการฆ่าสามศพที่บางละมุงจังหวัดชลบุรี เป็นเหตุการณ์ฆ่ากันตายสามศพที่อุกอาจและก็สะเทือนขวัญเป็นอย่างยิ่ง จุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ เป็นบ้านหลังหนึ่งที่หมู่บ้านพาราไดซ์ฮิลล์สองซอยบุญสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยพบศพสามคนนะครับ สามคนนี้เป็นเด็กชายสองคน ทั้งคู่เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันนะครับคนแรกคือเด็กชายไมเคิลเจมส์ลิเบอร์แมนอายุสองขวบ ตายเสียชีวิตบนเตียง ลำคอเนี่ยถูกรัดด้วยผ้าขนหนูสีขาว ใกล้กันก็พบศพเด็กชายโจเซฟเดวิดเลเบอร์แมนอายุเจ็ดขวบ ลำคอและชายโครงขวาถูกของมีคมแทงเป็นแผลฉกรรจ์ ศีรษะด้านขวามีรอยทุบจนกะโหลกแตกนี่เด็กเจ็ดขวบนะฮะ และคนที่สามก็คือนางสาววิภาวีคำใสอายุสิบเก้าปี ในสภาพที่ศพอยู่บนเตียงนอนเปลือยกาย ถูกของมีคมปาดเข้าที่ลำคอสี่แผล แล้วก็แทงเข้าที่หน้าท้องสามแผล โดยเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยแม่ของเด็กทั้งสองคนนะครับก็คือนางวิไลวรรณลิเบอร์แมน นั่งร้องไห้อยู่ใกล้ๆ ใครก็คงจะทำใจไม่ได้เนี่ยนะครับ จากการสอบสวนนะครับ เธอให้การว่าเด็กทั้งสองคนเป็นลูกของตนกับสามีนักธุรกิจชาวอเมริกัน ซึ่งปัจจุบันไปทำงานด้านปิโตรเลียมอยู่ที่ฟิลิปปินส์ เธอต้องเลี้ยงลูกตามลำพังนะครับ ก็ปรากฏว่าเธอไปรับเอา น้อง ที่เสียชีวิตไปด้วยอีกคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นหลานสาวมาจากต่างจังหวัด เพื่อหวังจะให้ช่วยเป็นพี่เลี้ยงและก็ส่งเสียให้เรียนหนังสือด้วย
ก็เป็นเพื่อนกับคนที่บ้านกับคนบ้านข้างๆแต่ไม่ได้นอนในนี่นะ
ก็คือช่วยมาเลี้ยงลูกของเธอ เจ็ดขวบกับสองขวบ ต่อมา เพื่อนบ้านวัยหนึ่งมาหา และก็นำหนุ่มสาววัยรุ่นคู่หนึ่งที่เป็นแฟนกัน มาเอ่ยปากขอให้ตนช่วยหางานให้หนุ่มสาวคู่นี้ทำโดยฝ่ายชายชื่อนายออฟเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี ด้วยความเห็นอกเห็นใจเธอจึงตกลงช่วย ก็พาฝ่ายหญิงไปสมัครงานเป็นสาวคอยโยตี้ที่บาร์แห่งหนึ่งที่พัทยา ส่วนกรณีของนายออฟแฟนหนุ่มเนี่ยก็ให้รอไปก่อน ก่อนเกิดเหตุเย็นวันที่สิบเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่า เธอพา ผู้หญิง แฟนของนายออฟเนี่ยนะครับไปสมัครงานตามที่ตกลงกันเอาไว้ แล้วก็ปรากฏว่า คืนวันศุกร์ต่อเนื่องเช้ามืดวันเสาร์ ตอนตีสี่ หลังร้านเลิกก็ขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งกลับบ้าน โดยพาแฟนของนายออฟเนี่ยกลับมาด้วยเพราะให้สัญญาไว้กับลูกชายว่าเดี๋ยวตื่นเช้า จะพาลูกไปเที่ยวงานวันเด็ก เมื่อวานนี้เป็นงานวันเด็กนะครับ แล้วก็บอกให้หลานของตนก็คือคุณหน่อยเนี่ยนะฮะที่เสียชีวิตด้วยเนี่ยแต่งตัวเด็กๆรอไว้ตั้งแต่กลางคืนเลย เธอบอกว่ามาขี่ถึงขี่มาถึงหน้าประตูก็แปลกใจเพราะเห็นนายออฟนั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์ตนเองอยู่กำลังดื่มสุรา นายออฟเดินปรีเข้ามากระชากแขนแฟนสาวไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองแล้วเร่งเครื่องออกไปอย่างรวดเร็ว
อีกวันเจอนี่เลย
ตนเห็นท่าไม่ดีรีบเข้าไปดูในบ้าน ก็พบภาพอย่างที่เห็นแทบจะล้มทั้งยืน เป็นภาพสามศพอย่างที่ได้เรียงกันไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ
เหนื่อยเลย
ไม่อยากคิดว่าเหตุการณ์เลวร้ายที่ว่านี้จะเกิดขึ้นได้ยังไง
ไม่ต้องเหนื่อย อีกวันเจอนี่เลยเหนื่อยเลย
ต่อมาตำรวจเรียกรปภหมู่บ้านมาสอบสวนนะครับให้การว่าตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านาที นายออฟขี่มอเตอร์ไซค์พยายามจะเข้ามาในหมู่บ้าน สักพักก็ขี่ออกไปจากนั้นตอนตีสามนายออฟกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง ถือสุราติดมาด้วย พยายามจะตนเนี่ยพยายามที่จะให้แลกบัตรเข้าไปในหมู่บ้าน แต่นายออฟขัดขืนแล้วก็เกิดการโต้เถียงแล้วก็บิดคันเร่งฝ่าเข้าไป
ก็คือนะครับเขาขี่เข้ามา
จนกระทั่งเกิดเรื่องขึ้นมา
ทีแรกแล้วเขาก็มาถามหาแฟนเขาผมก็บอกผมไม่รู้
ฟังเสียงดูฮะ
คือนะครับเขาขี่เข้ามาทีแรกแล้วเขาก็มาถามหาแฟนเขาผมก็บอกผมไม่รู้คนไหนเขาบอกจะเข้าแล้วเข้าก็ต้องแลกบัตรประชาชน เข้าไปไม่งั้นก็ต้องให้ของบ้านมารับรอง ว่าจะเข้าขอเข้าพื้นที่เขายืนอยู่พักนึงนั่งอยู่นี่พักนึงมาแลกบัตรประชาชน
อืม เข้าไปรอบแรกก็นานอยู่
ก็ตามเวลาในสมุดนี่แหละครับประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ครับ
มาคนเดียว
มาคนเดียว
มาจากไหนเด็กที่มอเตอร์ไซค์มา
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมาจอดรถไว้แค่จะรถเข้าแล้วผมไม่มาจอดข้างนอก ต้องแลกบัตรแลกบัตรแล้วเข้าได้แล้วก็อยู่ประมาณชั่วโมงนึง
อืม
ออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่ต่อ
มารอบแรกมากับใครมารอบที่สองมา
มาคนเดียวครับเที่ยวสองก็มาคนเดียว
มาจะมีพิรุธไหมมามามา
มันก็มาเฉยๆนะครับนิ่งๆไม่ไม่มีพิรุธ มีตอนขาออกที่ขี่รับแฟนไปขี่รถไวเหมือนกัน
เราเคยเห็นมาก่อนไหม
คนนี้เคยเคยเห็นอยู่ครับเพราะเขาเข้าไปในบ้านนะครับ เคยเห็นอยู่ครับ แต่ก็ไม่ไม่รู้เขาอยู่ที่นี่หรือเปล่าเหมือนกัน แต่
เป็นที่ชัดเจนนะครับว่านายออฟคือผู้ต้องสงสัยคนสำคัญนี่เป็นภาพตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เอาแฟนกลับออกไปนะครับ มีรายงานเพิ่มเติมนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพันตำรวจเอกสุภธีบุญครองรองเนี่ยนะฮะระบุนะครับว่า นายออฟคนนี้มีหมายจับเดิมติดตัวอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ โดยที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าก็เพิ่งพาแฟนมาฝาก ให้เจ้าของบ้านซึ่งเป็นแม่ของเด็กทั้งสองคนเนี่ยพาไปฝากทำงาน พอช่วงที่กลับมาบ้านเนี่ยมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่านายออฟซึ่งนั่งขี่มอเตอร์ไซค์ดื่มสุรารออยู่เนี่ย ก็ถาม กับทางด้านของเจ้าของบ้านซึ่งก็คือแม่ของเด็กทั้งสองคนเลยนะครับว่าทำไมกลับมาป่านนี้ ฝ่ายแม่ของเด็กก็บอกว่าก็เพิ่งเลิกงานแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็คว้าเอาฝ่ายหญิงขึ้นมอเตอร์ไซค์ซ้อนกลับออกไป ตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานไว้สองข้อนะครับข้อแรกก็คือไม่พอใจที่พาแฟนไปทำงานแล้วกลับมาตีสามตีสี่ กับอีกข้อหนึ่ง กรณีที่อาจจะ เกิดมีความรู้สึกทางเพศขึ้นมาแล้วก็เข้าไปล่วงละเมิดทางเพศ หลานของเจ้าของบ้านซึ่งอยู่กับเด็กสองคนนะครับแล้วเด็กทั้งสองคนเกิดตื่นขึ้นมา นายออฟคนนี้ก็ฆ่าทิ้งทั้งสามคนเนี่ยนะฮะ เป็นเหตุการณ์อุกฉกรรจ์ซึ่งตำรวจต้องติดตามล่าตัวมาล่าสุดออกหมายจับแล้วนะครับคุณภาสิทธิ์
เป็นหมายจับของศาลจังหวัดพัทยาลงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับข้อหาฆ่าผู้อื่นครับผู้ต้องหาก็คือนายประจักษ์หรือออฟมาแสวงอายุ สิบเก้า ปีนะครับหลบหนีไปพร้อมกับภรรยาซึ่งก็ชื่อในเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเป็นนางป๊อกธนรัตน์ครับล่าสุดพลตำรวจตรีคัชชาธาตุศาสตร์ผู้บังคับการภูธรจังหวัดชลบุรีก็ได้จัดชุดเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนออกติดตามเพื่อจับกุมอย่างกระชั้นชิดนะครับตามเขตรอยต่อระหว่างระยองกับชลบุรีครับเพื่อนำตัวผู้ต้องหากลับมาดำเนินคดีนะครับอย่างที่คุณสรยุทธ์บอกเมื่อสักครู่นี้ว่านายออฟหรือว่านายประจักษ์แสวงเนี่ยผู้ต้องหาในคดีนี้มีหมายจับติดตัวในคดีร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นร่วมกันลักทรัพย์และร่วมกันหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่นหรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพตามในร่างกายเป็นหมายจับของศาลจังหวัดกาญจนบุรีมาก่อนหน้านี้ลงวันที่ สี่ มกราคมครับ
นี่แหละฮะ ก็ช่วยกันใครรู้เบาะแสนะครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าล่าสุด ตำรวจกำลังตามล่าตัวนะครับ โอ้โหปฏิบัติการ โหดเหี้ยม นี่ครับนี่ภาพวงจรปิดนะครับและตำรวจมีหมายจับแล้วนะครับ สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเรื่องเล่าสาธิตเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับ